พี่น้อง มากินข้าวนำกันจ้า ปูไข่ดอง ไข่เยิ้มๆ พี่น้อง มาเบิ่งอีปู ปูไข่ดอง ปูไข่ดองน้ำปลา ปูนะ มาเป็นเอาไข่ปลอมมาใส่ ข้าวเจ้า ขอบคุณแม่นางนะคะ จินดาดอง เพื่อขายมาทางบางบอน ไข่แน่นแฮง มันก็ต้องกินซีฟู้ด กินกับข้าวเจ้ามันแซ่บ แซ่บไปเลย เป็นอาหารวัยรุ่น แม่ๆ พี่ๆ อาจจะ แต่ส่วนมากเขาเจ้าบ่กินดิบ เขาเจ้าก็สินึ่งนมสด แต่อันนี้แจ๊คกี้กินดิบ ใหม่ๆ เลยเด้ สดๆ ร่อนๆ เลย กระดองมันพี่น้อง เฮ็ดจังซี่ ขวดแจนี่ ขวดแจนั่น ขวดออกมา โอ้ย น้ำจิ้มปลาหมึก เจ้าของกันขี้คร้านตำน้ำจิ้มซีฟู้ด เทิงหิว เอาเข้าใส่ แซ่บแซ่บ แซ่บอีหลีพี่น้อง ไม่เบาอีก อันนี้ดองน้ำปลากวน น้ำมันก็แซ่บ บ่เค็มเลยพี่น้อง ดองกันน้ำปลาหวาน ปูไข่ดอง มึงเนี่ยไข่มันแหม โอ้ย อร่อยมาก แซ่บหลายพี่น้อง ถ้าทำดีนะ อันกล้ามมันนี่เพิ่นก็เฮ็ดแตกเลยนี่ เพิ่นทุบแล้ว โอ้ย แซ่บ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 